สวัสดีเจ้าเปื่อนเปื่อน วันนี้ปามาแอวบ้านน้องสาวเนอะ บ้านน้องสาวอยู่เจียงใหม่นะเจ้า โอ้ยดูตังเข้ารอเปิดประตูกัน สวย สวยและรวยมาก โสดตัวนะเจ้าน้องสาวนะ
โอ้
นะ
เปิดแล้ว
ปาเปื่อนๆมาชมมาแอวบ้านน้องสาวนะเจ้า
เออเปิดแล้ว
บรรยากาศดีดีเนอะ
ครับ
บรรยากาศดีมากเลยเจ้า
อืม
งาม อยู่คนเดียวตัวนั้นเนี่ย
เหรอ เอาต้นตีนหมู
อยู่คนเดียว
กี้ไอแวะซิกินก๋วยเตี๋ยวมานี่
อยู่คนเดียวตัวเนี่ยเจ้า งามกว่าเจ้าเปื่อนๆ โอ้ย
ปิดเลย ตู้ปิดเลย
เมินเราบ่ได้มา วันนี้พอดีเต้นหยุดวันอาทิตย์ก็เลยมาแอว มาแอวหาน้อง นี่นะคะ เดี๋ยวต้องมาถามน้องสาวไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนี่มันต้นกี่บาทเราจะซื้อไปใส่บ้านเขาของ แมลงมาบรรยากาศดีมากเลยนะเจ้าเพื่อนๆนั่งจิบจิบ จิบส้มก็ได้ จิบลีโอก็ได้ <laughs> นี่เจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตังไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูตังไหนเนาะเจ้า จอดรถกันเด้อ ดูที่เจ้าอยู่บนดอยนะ เห็นวิวดีแม่แรงอ่ะอย่างงามเจ้าเพื่อนๆจ้า สวยสวยสวยค่ะ เจอมอเตอร์ไซค์ดูสิคะ เนี่ยวิวงามกว่าเพื่อนๆ บ้านน้องสาวปนงเด้อ น้องสาวคนสวย มีสระว่ายน้ำด้วยนะเจ้า มายังบ่มายังบ่เอา กระเป๋าลงแต่ ไปดูสระว่ายน้ำกันบ่หันเมินละ ปลามาบุก สวย คนมีบุญมีวาสนาเจ้เนาะจะได้อยู่ตีดีๆงามๆมีสระว่ายน้ำเต็มเลยเปื้อนๆถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะเจ้าดูสิเราอยู่บนบ้านนี่นะเขาจะเห็นวิวทิวทัศน์ตั้งหลุมบน ห้อขนาดนะเจ้า นี่อยู่คนเดียวเนอะ น้องสาวปนงอายุสามสิบปลายเนี่ย อาลุงหนึ่งจอดรถละ เขาต้มตีนหมูกันอยู่ในครัว ปาไปดูในครัวกันเนาะ เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันจ๊ะ ต้มตีนหมูเหรอคะ ทางบ้าน <laughs> บ่ได้แต่เนาะลบกันเนาะงามก็งามก็งามเนาะงามถ่ายอยู่ อันนี้นะเจ้า น้องสาวประนงเนอะเนอะเจ้า นะเจ้าน้องออมน้องออมมาบ้านนะลูกเชียวเออมาแอวหาน้องสาวมาแอวหาน้องสาว
เจ้า โลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก เชิญค่ะ
น้องสาวทำคนต้องไปไหนเหีย น้องตัว
บ้านอยู่หลังบ้าน
อ๋อเจ้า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 นี่ในครัวน้องสาวเนอะเจ้า โอ้เลิศสแมนแตนขนาดนักเลยเนอะเจ้า นี่แหละ อยู่คนเดียวน่ะน้องออมอ่ะน้องออมอยู่คนเดียวนะเจ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเด้อสาวโสดนะเจ้า
เจ้า กด subscribe กดไลค์เพจพี่นงด้วย
<laughs> หันก่อ ทั้งสวยทั้งรวยค่ะ สวยและรวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยอันนี้น้องเนี่ยอย่างเจ้า
อันนี้ต้ม
เนี่ย
ต้มเอ็นหมู
เนี่ยนะนะเออต้มเอ็นหมูเจ้า ต้มเอ็นหมูไว้จะลดความอ้วนได้ต้มเอ็นหมูกินแต่เอ็นหมู <laughs> เออ อ่ะเอาฝากไว้แต่อีกันนะเจ้าเพื่อนๆแมวหาน้องสาวเจ้า สวัสดีเจ้า